นี่คือรายการที่ทุกคนจะได้รู้จักนักธุรกิจและเกษตรกรไทยระดับประเทศ มาพัฒนาศักยภาพธุรกิจ ยกระดับความคิด ต่อยอดความรู้ด้านทรัพย์สินทางปัญญาของธุรกิจไทยไปพร้อมๆกันใน Business Class ธุรกิจพลิกชีวิต นี่คือปรางองค์พี่และปรางองค์น้องนะคะ มีบางกลุ่มมีบางความเชื่อว่าการเดินผ่านประตูของปรางองค์น้องเนี่ยจะมีหน้าการที่เหมือนเป็นยักษ์เล็ก ๆ อยู่ตรงเนี้ยนะคะ
ค่ะ
เขาจะกัดกินเขาจะดูดสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวเรา นี่คือองค์จำลองที่สเก็ตออกมา แล้วก็ทำเป็นครั้งแรกในโลกเลย
สเก็ตออกมา ใช่ค่ะ 100 คนเนี่ยอย่างน้อยมี1คนเท่านั้นน่ะจะเป็นครูและสืบสานตรงนี้ต่อไป
ฟังแล้วขนลุกแล้วเนี่ย
ใช่
ฟังแล้วขนลุกฟุบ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 คนแปลกนี่อัคคีสาแสง พอดีกว่าเรากลับมาเป็นพิธีกรกันเหมือนเดิมดีกว่านะทุกคน สวัสดีค่ะ Business Class ธุรกิจพลิกชีวิตนะคะ โอ้เราต้องลงทุนลงแรงกันขนาดนี้เพื่อตามหาอะไรคุณผู้ชม ตามหาสิ่งล้ำค่ามากๆของคนไทยเรา ที่เมืองโบราณศรีเทพนะคะทำไมเชียร์ต้องตามหา สถานที่แห่งนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมเป็นแห่งที่ 4 ของประเทศไทยคุณผู้ชม ถ้านับจากแห่งที่ 3 ที่เราได้รับรองจากยูเนสโกนะคะห่างมาราวๆ 30 ปี แห่งนี้เป็นแห่งที่ 4 อุดรธานีเป็นแห่งที่ 5 นะคะมรดกโลกเนี่ยจะมีทั้งทางวัฒนธรรมแล้วก็ทางธรรมชาติ และน่าปรบมือไปกว่านั้นอีก เพราะว่าชาวบ้านในชุมชนที่แห่งนี้กำลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชุมชนด้วยการสร้างสรรค์ประติมากรรม เฉพาะที่ชื่อว่าคนแคระนั่นเองนะคะ จะต้องไปดูกันว่าไอเดียนี้มายังไง แต่ที่แน่ๆนะคะ นี่คือความภูมิใจของชาวไทยเราค่ะ เชียร์ขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสืบสานวัฒนธรรมนี้ และอนุรักษ์นะคะ พลังแห่งมวลท้องถิ่นนี้ไปด้วยกันใน Business Class ธุรกิจพลิกชีวิตในวันนี้ค่ะ ปกตินะคะเวลาเราแนะนำบุคคลที่เป็นคนสำคัญในการขับเคลื่อนเนี่ยเขาจะขับเคลื่อนธุรกิจตัวเองนะแต่วันนี้มาขับเคลื่อนสิ่งดีๆเพื่อชุมชนนะคะ ต้องต้อนรับหัวเรือสำคัญคนนี้ค่ะ คุณอ้อดร.วริศริยาบุญสมค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องถามพี่อ้อคือจริงๆแล้วณตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยคือเมืองโบราณศรีเทพ ส่วนจริงๆพี่อ้อก็มีธุรกิจที่ทำอยู่แล้วของตัวเองใช่ไหมคะจริงๆทำอะไรอยู่คะธุรกิจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ จริงๆเนี่ยเป็นบริษัทออกแบบตกแต่งภายในนะคะก็ออกแบบโรงแรมนะคะอาคารแล้วก็บ้านทั่วไปอะค่ะ
ค่ะ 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 interior design เฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และเป็นมายังไงถึงมาขับเคลื่อนประหนึ่งเป็นธุรกิจที่ให้กับชุมชนแห่งนี้คะพี่อ้อ
การออกแบบเนี่ยนะคะโรงแรมเนี่ยจะเป็นเรื่อง Art Object เนาะมันก็จะมีการผลิตงานออกมาเพื่อแต่งห้องตัวอย่างอะไรต่างๆเนี่ยค่ะประดับตกแต่งเวลาไปโรงแรมเห็นไหมคะมันจะมี
ค่ะ
Art Object ที่ต่างกันไป
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้เป็นการสะสมมาเรื่อยๆตั้งแต่ปี 40 นะคะน้อง เมื่อปีที่แล้ว 19 กันยา 2566 เนี่ยค่ะก็คือเมืองศรีเทพเนี่ยได้รับมรดกโลกบอกได้เลยว่าวันนั้นเป็นความภาคภูมิใจที่สุดแล้วปีนั้นน่ะพี่อายุ 50 พอดี
โอ้พอดีเลยฉลองฉลองหลายฉลองเลย
ใช่หลายฉลองก็บอกว่าโอ้วันนี้มรดกโลกมาตกตรงหน้าเราอ่ะในวัยที่ตัวเราเองเนี่ยมีความพร้อมพี่ก็เลยเริ่มเข้ามาที่ศรีเทพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเข้ามาปุ๊บก็เห็นเลยโอ้โหที่นี่นี่อุดมไปด้วยอัตลักษณ์นะคะและต้นทุนทางวัฒนธรรมสูงมากที่เห็นเลยที่ชัดเลยที่โดนใจมากที่สุดคือบรรดาแคระต่างๆ
แคระนี่คืออะไรอะคะพี่อ้อค่ะอธิบายนิดนึง
โอเคแคระแบกต่างๆนะคะคืออยู่รอบฐานของเขาคลังในเลย
อ๋อเดี๋ยวนะคือจริงๆอะก่อนหน้านี้ที่เชียร์เห็นนะเชียร์จะเห็นเนี่ยอย่างตัวเนี้ย
อ่ะ
ที่เขาจะมีทำท่าแบบอย่างนี้อย่างนี้บ้าง
ใช่ใช่เขาเรียกแคระแบก <laughs> ใช่ค่ะ
อันนี้คือแคระ ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวบ้านคือเหมือนประติมากรรมเนี่ยคิดค้นขึ้นมาอีกทีนึง
ใช่ค่ะ
จากเรื่องราว
ค่ะจากเรื่องราว
ในเมืองโบราณศรีเทพแห่งนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคเชื่อว่าน่าสนใจแล้วเพราะว่าที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวแต่เราจะได้เห็นถึงแรงขับเคลื่อนบางอย่างนะคะที่แฝงด้วยวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องราวต่างๆผ่านแห่งนี้แหละแต่จะผ่านอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าหน้าที่อีกคนนึงที่จะพาทุกคนไปดูว่าทำไมเมืองโบราณศรีเทพนี้นะคะถึงได้การขึ้นจดทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมกันค่ะไปเดี๋ยวเชิญพี่อ้อเลยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เพราะว่าเราจะไปด้วยรถรางด้วยนะทุกคนพี่อ้อจะขับเหรอคะ
โอเคอุ้ย
เดี๋ยวเชียร์ขับไหม
ไม่เอาเชียร์แล้วกันนะคะพี่ไม่ถนัดพี่ไม่ถนัด
เชียร์ไม่เคยขับนะเชียร์ไม่เคยขับนะ หยอกหยอกหยอกนะคะ คงจะไม่มีใครรู้เรื่องราวนะคะของเมืองโบราณแห่งนี้ดีเท่าท่านนี้อีกแล้วนะคะพี่อุ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าหน้าที่อุทยานของเรานี่เองขอเรื่องราวของเมืองโบราณศรีเทพแห่งนี้ให้เราได้ฟังกันหน่อยค่ะพี่อุ้มค่ะ
ค่ะ เมืองโบราณศรีเทพเนี่ยค่ะเราก็จะเป็นเมืองในวัฒนธรรมทวารวดีนะคะจะมีอายุประมาณ 1,400 ปีค่ะซึ่งจะเป็นวัฒนธรรมแรกหลังจากที่เราเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์วัฒนธรรมทวารวดีค่ะก็จะเป็นวัฒนธรรมที่เราได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียนะคะซึ่งจะเป็นอินเดียใต้ค่ะก็มีการนับถือศาสนาเกิดขึ้นซึ่งศาสนาแรกในนี้เนี่ยจะเป็นศาสนาพุทธแบบเถรวาทนะคะซึ่งหลังจากที่ทวารวดีเขาเริ่มเสื่อมลง
ค่ะ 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 ค่ะ
ในศรีเทพเนี่ยค่ะก็จะเป็นวัฒนธรรมเขมรโบราณเข้ามาแทนนะคะก็จะมีปรางสองพี่น้องกับปรางศรีเทพที่เราเจอหลักฐานเนี่ยก็จะมีเป็นลัทธิเสาระนะคะที่นับถือสุริยเทพเป็นเทพเจ้าสูงสุดแล้วก็จะมีเป็นศาสนาฮินดูที่นับถือพระศิวะเป็นเทพเจ้าสูงสุดค่ะ
อืม ข้างหลังนี่คืออะไรนะคะพี่
ข้างหลังนี้จะเป็นปรางสองพี่น้องค่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอปรางสองพี่น้อง
หน้าตาเขาก็จะดูเป็นศิลปะเขมรค่ะเพราะว่าอันนี้เราก็จะได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะเขมรโบราณ
จะบอกว่านี่คือเรื่องราวอายุกว่า 1,400 ปี
จริงๆค่ะเรามี2ช่วงด้วยกันก็คือว่าถ้าเป็นวัฒนธรรมทวารวดีจะอยู่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
1,400 ปี
อือหือ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นวัฒนธรรมเขมรโบราณจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
900 ถึง 1,000 ปีค่ะ
ตอนต้นเนี่ยเชียร์เคยได้ยินว่าที่เนี่ยมีการ สรรสร้างประติมากรรมหนึ่งที่กำลังจะมาขับเคลื่อนชุมชนก็คือคนแคระ
ค่ะ
คนแคระนี่คือมีเรื่องราวความสำคัญอะไรเกี่ยวกับในเมืองศรีเทพนี่เหรอคะ
คนแคระเนี่ยเขาก็จะมีการประดับอยู่ที่ฐานโบราณสถานนะคะ เป็นฐานของโบราณสถานที่เรียกว่าเขาคลังในค่ะ ซึ่งเราก็จะพบเป็นปูนปั้นที่เป็นรูปบุคคลค่ะเล็กๆ
ค่ะ
ซึ่งเราจะพบได้มากในวัฒนธรรมทวารวดีค่ะแต่ของศรีเทพที่มีความแตกต่างค่ะ
ค่ะ
ก็คือนอกจากคนแคระที่เป็นหน้าคน เรามีคนแคระที่เป็นหน้าสัตว์ด้วย จะมีช้างลิงสิงโตแล้วก็เป็นวัวหรือควายค่ะ
เราไปดูแล้วกันว่าที่มานะคะคุณค่าของวัฒนธรรมที่สืบสานต่อยอดมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนของเพชรบูรณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวเราขอไปดูในเรียกว่าอะไรนะคะขออีกที
เขาคลังในค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูในเขาคลังในกันดีกว่าไป
ค่ะ
ตอนนี้เรามายืนกันอยู่บริเวณฐานของเขาคลังในแล้วนะคะแล้วก็มีคำหนึ่งคุณผู้ชมคนแคระที่เชียร์พูดไปนะคะจำได้ไหมนี่แหละ
ใช่
สวยๆงามๆอยู่ตรงนี้ค่ะคือจะเห็นว่ามี character หลากหลายมากๆมีทั้งอย่างนี้แล้วก็มีทั้งแบบ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะพี่อ้อ
ใช่
โอ้แล้วพี่ตอนที่พี่อ้อมาเห็นคือหยิบจับเอาไอเดียนี้ไปต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องเป็นผลิตภัณฑ์ได้ยังไงคะ
คืออย่างที่เรียนนะคะพอดีพี่ทำ interior เนาะ
ค่ะ
ก็จะมี art object เยอะ
ค่ะ
พอมาเจอที่เนี่ยพอเห็น character เหล่านี้ชัดมาก
ชัดเลยนะมีทั้งเป็นแบบคนแล้วมีหน้าลิงอันนี้เป็นช้างหรือเปล่าคะ
ช้างใช่ค่ะช้าง
ใช่ไหมคะเป็นช้าง
แล้วก็มีหน้าวัวหรือควายด้วย
คือนี่แหละเชื่อว่าเป็นมุมมองหนึ่งที่ของคนที่มีความเชี่ยวชาญที่อาจจะอยู่กับ Art Object มาเยอะแหละเพราะว่าถ้าเชียร์อย่างเงี้ยเชียร์เห็นแล้วเชียร์ก็อาจโอ้ยทึ่งเนาะเก่งสวยจังเลยแต่ว่า
ค่ะ
คิดนำไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันแต่ว่าตรงปรางสองพี่น้องเห็นบอกว่ามีอีกหนึ่งจุดที่พลาดไม่ได้เราต้องไปตรงนั้นหน่อยดีไหมคะพี่
ใช่
นะคะใกล้ๆกันใกล้ๆกันไปดูกันไปดูกัน
ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเจอช่วงหน้าเนอะพี่อ้อ
ค่ะ
ทั้งคนแคระเองนะคะหรือแม้กระทั่งองค์สุริยเทพเองเราจะมาดูกันว่าพี่อ้อขับเคลื่อนวัฒนธรรมหรือว่าคุณค่าตรงนี้มาสู่ชุมชนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างไรนะคะแต่เราจะทิ้งท้ายไปกับตรงนี้นะคุณผู้ชมคือนี่คือปรางองค์พี่และปรางองค์น้องนะคะเชจะรีบปิดเบรกเพราะอะไรจะไปเดินผ่านประตูนี้พี่อ้อคะเขาบอกว่ามีบางกลุ่มมีบางความเชื่อว่าการเดินผ่านประตูของปรางองค์น้องเนี่ยจะมีหน้าการที่เหมือนเป็นยักษ์เล็กๆอยู่ตรงเนี้ยนะคะเขาจะกัดกินเขาจะดูดสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวเรานะคะเชียร์เลยต้องรีบปิดเบรกไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเชียร์เดินผ่านประตูแล้วเชียร์ไม่อยู่เดี๋ยวจะไม่มีคนทำรายการต่อก็เลยต้องปิดไว้ก่อนเดี๋ยวงานไม่เดินนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองดูนะคะเผื่อใครได้มาเยี่ยมชมก็อย่าลืมมาเดินผ่านประตูนี้จะได้ดูดกลืนสิ่งที่ไม่ดีออกไป
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกันค่ะเชียร์เข้าก่อน เฮ้ยลุ้นเลยนะ ทุกคนหายไปไหนอะ <laughs> นี่เป็นการเปิดเบรกที่อลังการและมีกลิ่นอายวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่ามากเลยพี่อ้อค่ะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้คือเป็นโชว์เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
โชว์ที่เห็นนะคะ อันแรกเลยคือว่าระบำสีเทพในเดือนเมษายนคือเรียกว่าวันสงกรานต์เนาะองค์สุริยเทพซึ่งที่ขุดพบที่เราไปตะกี้เนี่ยค่ะถูกขุดพบที่ปรางสองพี่น้อง
อ๋อค่ะ
เนี่ยค่ะนะคะปรางสองพี่น้องเนี่ยเขาก็เลยเป็นเขาเรียกว่าประเพณีเลยว่าจะต้องมีการระบำบวงสรวงองค์สุริยเทพที่นี่เลยค่ะก็คือจะเป็นรำที่เราเห็นตะกี้นี้ค่ะ
นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าเชียร์ขอบคุณก่อนนะคะขอบคุณชาวบ้านทุกๆคนที่ตั้งใจมาทำโชว์แล้วก็เหมือนมาต้อนรับแล้วก็มาแสดงวัฒนธรรมดีๆให้เห็นรวมถึงชาวบ้านตัวน้อยที่อยู่ข้างหลังสวัสดีจ้า
ค่ะ
ออกทีวีได้เนาะไปบอกคุณพ่อคุณแม่เปิดด้วยนะ 10 โมงนะดูหนูด้วยนะโตขึ้นอย่ามาฟ้องพี่นะ <laughs> ทีนี้ต้องถามว่าเชียร์เหลือบไปเห็นตรงนู้นพี่อ้อสกุลช่างสีเทพอันนี้คืออะไรคะ
ค่ะ สกุลช่างสีเทพต้องเรียนนะคะว่าที่เราได้มรดกโลกหนึ่งในนี้เนี่ยก็คือสกุลช่างสีเทพค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าสกุลช่างสีเทพนี่มีความโดดเด่นมากนะคะในเรื่องของอัตลักษณ์ต่างๆนะคะเป็นทุนวัฒนธรรมของทวารวดียุคแรกเริ่มเลยค่ะน้องเชียร์นะคะยกตัวอย่างเช่นที่เราไปตะกี้เนาะก็เห็นว่าจะมีพวกแคระต่างๆนะคะที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
character รอบกับเขาข้างใน
อ่าฮะ
นั่นแหละค่ะเป็นสกุลช่างสีเทพไม่เคยมีที่ไหน
ค่ะ
ก็กลายมาขุดพบที่นี่เป็นที่แรกแล้วก็มีความโดดเด่นไม่เหมือนยุคไหนเลยในยุคทวารวดีค่ะก็เลยว่าสกุลช่างนี้ต้องเป็นสกุลช่างสีเทพเพราะเขาพบจารึก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีชื่อนี้ชัดเจนว่าเป็นสกุลช่างสีเทพ
อ๋อ โอเคอย่างตัวหนังสือที่เราเห็นเนี่ยทำไมตัวหนังสือดูมีเอกลักษณ์เฉพาะนี่คือตัวอักษรปัลลวะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเอากลิ่นอายของปัลลวะเนี่ยมาผสมผสานกับภาษาไทยและจะได้เห็นอยู่ตามทั่วๆไปเนี่ยคือเราไปไหนนะเห็นบอกว่าชาวเพชรบูรณ์หรือว่าชาวศรีเทพเองเนี่ยก็จะเอากลิ่นอายของอักษรเนี่ยมาผสมกับการสื่อสารเป็นตัวหนังสือให้เราได้เห็นอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เชื่อว่านี่เป็นการซึมซับที่ดีมากเลยนะคะเพราะเชื่อรู้สึกนี่คือความสวยงามมากแต่ทีนี้มาถึงเรื่องของการนำเอาองค์สุริยเทพมาต่อยอดพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน
ค่ะ
พี่อ้อมีแรงขับเคลื่อนยังไงบ้างกับเรื่องนี้คะ
ค่ะอย่างที่เรียนนะคะว่า พอเข้ามาที่เนี่ยเรารู้เลยว่ามีองค์สุริยเทพอยู่หนึ่งองค์นะคะที่เห็นก็คือขุดพบที่หน้าปรางสองพี่น้องเนี่ยนะคะมีความโดดเด่นและงดงามและสมบูรณ์ที่สุดคือองค์นี้นะคะก็อยู่ในยุคที่พุทธศตวรรษที่
ค่ะ ค่ะ
13 ถึง 14 แล้วก็อยู่ประดิษฐานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พระนคร
อืม ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันที่ตัวสีเทพเองหรือว่าที่อุทยานสีเทพเองกลับไม่มีองค์นี้นะคะที่สมบูรณ์ทำให้เห็น
อืม
พี่ก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าต้นทุนทางวัฒนธรรมมรดกเหล่านี้นะคะต่อยอดทางเศรษฐกิจได้พี่ก็เลยได้เข้าไปแล้วก็สเก็ตนะคะออกแบบแล้วทำ
อืม ค่ะ
3D แล้วออกมาเป็นองค์จำลองครั้งแรกของประเทศไทย
นี่คือองค์จำลองที่สเก็ตออกมาแล้วก็ทำเป็นครั้งแรกในโลกเลย
สเก็ตออกมา ใช่ค่ะ
โอ้
อันนี้ร่วมกับทางผอ.สุรัตน์บุญทรงนะคะผอ.
วิทยาลัยเพาะช่างค่ะในการรวบรวมงานนี้คือนางสเก็ตและปั้นมือนะคะแล้วออกมาเป็นตัวนี้
ค่ะ ค่ะ เห็นว่าจดลิขสิทธิ์แล้วด้วย
ใช่ค่ะเรามองว่าตรงนี้นะคะเป็นการทำขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าเป็นองค์จำลองซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะซึ่งจากองค์จริงคือเมตร 20 แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเผยแพร่วัฒนธรรมเพื่อให้คนทั่วโลกได้เห็นความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมของสกุลช่างศรีเทพที่เป็นธราวดียุคแรกเริ่มเนี่ยก็คือองค์นี้ละค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่ ค่ะ ค่ะ โอ
พี่ก็เลยได้สเก็ตแล้วก็ทำองค์ย่อขึ้นมาเขาเรียกว่าประติมากรรมจำลององค์สุริยเทพมรดกโลก
้ พี่อ้อเองนำสิ่งเหล่านี้มาขับเคลื่อนต่อยอดเศรษฐกิจทางชุมชนนะคะสร้างรายได้มากมายพลิกชีวิตชาวศรีเทพเราเนี่ยแหละเป็นอะไรบ้างบอกเลยเหนือความคาดหมายเชยโยนไว้อันนึงเป็นไอติมก็มี
ค่ะ
และเป็นอะไรที่มากกว่านั้นแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปเดินดูกันค่ะ
English Business Class สนับสนุนโดย Arts Factory ศูนย์แนะแนวด้านการศึกษาต่อต่างประเทศเฉพาะทาง อยู่กับพันช์วันนี้ที่เมืองโบราณศรีเทพนะคะ ศิลปะเป็นงานที่ต้องใช้ความทุ่มเทมากเลยค่ะ Verb to ทุ่มเทภาษาอังกฤษก็คือ to dedicate to dedicate. I dedicate with body and mind to create this project. I dedicate with body and mind. ฉันทุ่มเททั้งกายและใจ to create this project เพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ค่ะ การสร้างสรรค์ผลงานหรือการทำธุรกิจอะไรสักอย่างอาจจะยากนิดนึง แต่พันช์คิดว่าไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ Quote of the day วันนี้ขอเสนอ With hard work and dedication, anything is possible. With hard work and dedication ด้วยการทำงานหนักและความทุ่มเท anything is possible ทุกอย่างก็เป็นไปได้ค่ะ English Business Class เชื่อว่าถ้าเราทุ่มเทให้ถูกที่สิ่งเหล่านั้นต้องส่งผลดีแน่นอนค่ะ และถ้าใครสนใจอยากศึกษาต่อต่างประเทศเฉพาะทาง สามารถติดต่อ Arts Factory ได้เลยนะคะ แล้วพบกันโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
ช่วงสุดท้ายของ Business Class ธุรกิจพลิกชีวิตแล้วนะคะ บอกเลยวันนี้คือความภูมิใจที่เชียร์แบบอิ่มเอมมาก นี่คือเมืองโบราณศรีเทพนะคะ มรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่ 4 ของไทยบ้านเราเนี่ยแหละนะคะ นอกเหนือจากนั้นยังมีแรงกำลังดีๆในการมาขับเคลื่อนต่อยอดเป็นโครงการที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนไปอีก ผู้หญิงเก่งคนนี้คือพี่อ้อนะคะ
ค่ะ
พี่อ้อคะเราคุยกันมามากมาย เราได้เรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาที่มาของเมืองโบราณศรีเทพแล้วมาจนถึงตอนนี้การต่อยอดสู่เศรษฐกิจชุมชน พลิกชีวิตของชาวชุมชนศรีเทพมากมาย ตอนนี้คือจริง ๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่พี่อ้อได้เล่าให้เราฟังไปเนี่ยพี่อ้อได้มีการก่อเกิดโครงการสำหรับที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะ
วงเล็บทุนส่วนตัวด้วยนะ อันนี้ชื่นชมมาก พี่อ้อเล่าโครงการนี้ให้ฟังนิดนึง
พี่ก็ได้เข้ามาแล้วมองเห็นทุนวัฒนธรรมมากมายแล้วก็ชาวชุมชนนี้นะคะอยู่ในเรียกว่าหนึ่งในมรดกโลกนั้นคือสกุลช่างศรีเทพพี่เลยมีความคิดว่าเอ้ยที่นี่เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้อยู่แวดล้อมไปด้วยทุนวัฒนธรรมสูงเนี่ยมั่นใจนะคะว่าเขาต้องมีดีเอ็นเอสกุลช่างศรีเทพแน่นอน
ค่ะ
พี่มองเห็นความชัดเจนของ character ที่ชัดมากและสามารถมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เป็นของตกแต่งบ้านหรือเป็นของขวัญของฝากได้ก็เลยมาออกเป็นโครงการสืบสานภูมิปัญญาสกุลช่างศรีเทพสอน4หลักสูตรเบื้องต้น
อะไรบ้างคะ
ก็มีหลักสูตรงานเขียน งานปั้น งานแกะงานหล่อซึ่งเป็นพื้นฐานของงานศิลปะทั่วไปเลยนะคะและพี่คาดหวังนะคะว่าพี่ก็สอนฟรีทั้งหมดเนี่ย100
ค่ะ อ๋อ
คน
สอนฟรีทั้งหมด
ทั้งหมดค่ะ
ว้าว
ร่วมกับวิทยาลัยเพาะช่างโดยอาจารย์สุรัตน์บุญทรงเนาะซึ่งเป็นผอ.เพาะช่างท่านก็เอื้อเฟื้อหลักสูตรมาให้นะคะพี่หวังยังไงรู้ไหมเชียร์พี่คิดว่าเอาละวันนี้
ค่ะ
character เนี่ยเหล่านี้มาตั้งแต่พันกว่าปีละ
ค่ะ
ข้ามกาลเวลามาถึงวันนี้
อืม
พี่บอกว่าพี่ก็อยากจะเห็นว่า character ข้ามกาลเวลาที่โดดเด่นแบบนี้จะมีสกุลช่างศรีเทพสักคนไหมที่อยู่แคปซูลเวลาแล้วมาอยู่ที่นี่1 ใน 100เนี่ยพี่ตั้งใจว่า100 คนเนี่ยอย่างน้อยมี1 คนเท่านั้นน่ะจะเป็นครูและสืบสานตรงนี้ต่อไป
โอ้ยฟังแล้วขนลุกแล้วเนี่ย
ใช่
ฟังแล้วขนลุก
นอกจากว่าสร้างผลิตภัณฑ์แล้วยังสร้างงานสร้างเงินให้กับชุมชนต่อยอดจริงๆได้อีกด้วยเนี่ย
อืม ค่ะ
พอพี่มาสอนเชื่อไหมหลักสูตรแรกตกใจเลย
ยังไงคะ
เก่งกว่าครูอีก
จริงเหรอแค่เพียงว่ามันไม่ได้มีพื้นที่ในการที่ให้เขาได้แสดงศักยภาพนี่เชื่อว่าเป็น DNA ไหมพี่อ้อ
DNA ศรีเทพเขาเต็มตัวมากพี่แบบโทษนะทุกวันนี้ยังขนลุกอยู่เลยอายลูกศิษย์สเก็ตสวยกว่าเราดีไซน์ต่อยอดไปมากกว่าเราเห็นมากกว่าเราเพียงแต่ว่าเขายังไม่มีแรงบันดาลใจแรงขับออกมาเท่านั้นเอง
DNA เนาะ อุ้ย ขนลุก ปลายเบรกที่แล้วเห็นเป็นรูปปั้นจำลองใช่ไหมคะ
ค่ะองค์ศรีเทพ
มีเป็นอะไรอีกคะ
เป็นกระเป๋าเป็นหมวกเป็นอะไรเป็นของขวัญของฝากได้หมดเลย
ค่ะเป็นไปถึงไอติมอะแล้วอย่างเงี้ยสมมตินะเด็กน้อยๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักหรอกว่าเอ๊ะอันนี้คืออะไรแต่พอเขาได้เห็นและซึมซับเนี่ยมันก็จะอยู่ในตัวเขา
ค่ะ ใช่ค่ะ
และคนที่มาเป็นนักท่องเที่ยวอย่างเราอย่างเงี้ยหยิบจับขึ้นมาอ้าวนี่คืออะไรเราก็จะไปศึกษาหาความรู้แล้วมันก็เลยจะส่งต่อสิ่งอย่างนี้แหละค่ะคือไปกับทุกๆผลิตภัณฑ์
ใช่
ที่เป็นมากกว่าที่คิดจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าถ้าเรามีแรงผลักดันดีๆแบบนี้แล้วมีห้องเรียนที่เหมือนแบบให้อาชีพพลิกชีวิตชาวชุมชนแล้วสิ่งหนึ่งที่ต่อยอดไปได้อีกทุกคนหากเรามาจดเป็นเครื่องหมายการค้านะคะทำเป็น branding ขึ้นมาเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเหล่านี้มันจะไม่เกิดความสเปะสปะและมันจะรวมภายใต้แบรนด์เดียวกันและโตและสื่อสารไปทางเดียวอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต่อยอดมูลค่าให้กับชุมชนนี้ได้และนี่คือสิ่งที่พี่อ้อก็กำลังทำอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าอยากจะบอกเพิ่มเติมนะคะสิ่งที่จะจดเนี้ยมันไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นของชุมชนคนศรีเทพทั้งหมดเลย
ค่ะ อืม ค่ะ โอ
นะคะรายได้ทั้งหมดจะอยู่ที่นี่
้ โอ
ต้นทุนวัฒนธรรมที่เขามีเขาจะมาสร้างในเรื่องของสร้างงานสร้างเงินคนในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือเศรษฐกิจของชุมชนทั้งหมดไปด้วยกันค่ะ
้ ค่ะ อืม ค่ะ เมื่อเรามีงานที่สร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วจริงๆแล้วก็จะคุ้มครองเลยนะคะแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยองค์สุริยเทพหรือว่าคนแคระเนี่ยก็คือเป็นประติมากรรมที่มีอยู่แล้วเราเอามาออกแบบใหม่ก็จดลิขสิทธิ์ตามที่เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าจดในด้านไหนบ้าง
อืม ค่ะ
และเอามาต่อยอดทำเป็น branding หรือว่าจดเครื่องหมายการค้าได้อีก
ใช่ค่ะ
นี่แหละคือเรื่องของการไม่ใช่แค่ว่าเราจะส่งต่อ วัฒนธรรมหรือคุณค่าต่างๆเนี่ยผ่านอะไร ผ่านการคุ้มครองด้วยทรัพย์สินทางปัญญาจะเป็นสิ่งที่แข็งแรงที่สุดและสร้างมูลค่าได้ดีที่สุดนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ยังไงแล้วก็ต้องฝากทุกๆคนด้วยนะเผื่อใครมีไอเดียในการต่อยอดหรือว่าจะสืบสานคุณค่าทางท้องถิ่นอย่างไรนี่คือตัวอย่างหนึ่งนะคะพี่อ้อก่อนที่เราจะปิดรายการขอสูตรลับที่พลิกชีวิตฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ดูหน่อยได้ไหมคะ
พี่ทำงานทุกอย่างด้วยความรักความศรัทธานะคะและความตั้งใจและไม่เคยย่อท้อเชื่อเถอะค่ะถ้าทำงานที่รักแล้วใส่ใจกับเขาทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์และตั้งใจเนี่ยเชื่อเถอะทุกอย่างไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนเราจะฝ่าฟันมันไปและประสบความสำเร็จด้วยกันค่ะ
โอ้โหนี่แหละจิตแห่งความศรัทธาและเชื่อในสิ่งที่ทำนะคะเอาจริงๆผู้หญิงคนนี้เนี่ย ลุยเลยไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นเรามองเห็นแล้วเราจับและลุยและทำเลยนะคะแล้วก็นี่แหละแรงขับเคลื่อนของชุมชนก็เกิดเป็นโครงการที่ได้พลังของชาวศรีเทพมาช่วยและโตไปด้วยกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่อ้อมากๆฝากหน่อยถ้าอยากจะติดตามหรือว่าซื้ออุดหนุนผลิตภัณฑ์ของโครงการนี้ยังไงได้บ้างคะพี่อ้อค่ะ
เบื้องต้นได้มาที่โรงเรียนบ้านนาตะกุดก่อนนะคะที่นี่จะเป็นแหล่งรวมของทุกคนที่เป็นลูกศิษย์ครูอ้อนะคะ4 หลักสูตรนะคะจะมีผลิตภัณฑ์ที่ได้ถูกเรียนไปแล้วแล้วก็ดีไซน์สวยงามแล้วเนี่ยจะจำหน่ายที่นี่ค่ะโรงเรียนบ้านนาตะกุดนะคะตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
รู้สึกครูอ้อ ค่ะ ค่ะเอาล่ะวันนี้ก็คงจะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่านี่คือความอิ่มเอมนะคะเชียร์มีโอกาสได้เดินทางมาที่เพชรบูรณ์แต่ว่าก็ต้องพูดตรงๆยังไม่ได้เคยมาสัมผัสอะไรที่เป็นคุณค่าวัฒนธรรมท้องถิ่นโดยเฉพาะมีมาอย่างยาวนานได้ขนาดนี้นี่คือความภูมิใจเนอะพี่อ้อเนอะ
ค่ะใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆที่มาส่งแรงบันดาลใจนี้ต่อให้กับพวกเรานะคะทุกคนคะ
ค่ะ
Business Class ธุรกิจพลิกชีวิตอย่าลืมติดตามนะคะชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Cheer Up Channel แห่งนี้นะคะแล้วก็วันนี้เชียร์พี่อ้อและชาวศรีเทพนะคะชาวเพชรบูรณ์ตรงนี้ลากันไปก่อนตอนจบขอลาทุกคนแบบเฮ้พร้อมกันได้ไหมคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ1 2 3 เย้
เย้